ผักปังสีแดงนี่เป็นผักปังสีแดงที่ลาปลูกจากเมล็ดพี่น้องจ๋าอันนี้คือเพาะจากเม็ดนะคะเพิ่นถือฝนเมื่อคืนนี่ล่มเลย นี่ ตอนนี้กำลังสีใหญ่ได้สองเดือนละมั้งพี่น้องถ้าจำบ่ผิดนะ ประมาณสองเดือนถึงบ่รุ่นเดียวกันกับอ่าที่ลาแจกพี่น้องไปจำได้บ่จ้าที่ลาแถมไปกับเม็ดทั่วภูมิอ่ะ นี่ละรุ่นเดียวกันนี่ละ ต้นแม่ของเพิ่นพี่น้องจ๋านี่คือต้นแม่ที่ออกเม็ดแล้วอีหลาก็เอาไปอ่าเพาะเพาะแล้วก็เอาไปปลูกนะคะ นี่ เป็นผักปังสีแดง ยอดใหญ่แห้งพี่น้องจ๋าทุกมือนี่แตกยอดน้ำกับบ่ท่านเพราะว่าอีหลาหลงมัก หลงชอบ หลงอร่อย <laughs> มันแสบพี่น้องจ๋ารสชาติมันแสบดีนะคะ อีหลาก็กินตะพืดตะพืดจนว่าโปงน้ำกับบ่ท่าน นี่ ตอนนี้เพิ่นกำลังแตกออกใหม่ ปลูกง่ายพี่น้องจ๋าผักปังเป็นอะไรที่ปลูกง่ายมากนะคะโอ้ยนี่เด็กสองยอด นี่ยอดใหญ่แห้งพี่น้องนี่ เป็นอีหยังที่ปลูกง่าย ปลูกจากอ่ากิ่งก็ได้เด้อพี่น้องจ๋าเกิดจากการปักชำอันนี้คืออีหลาปักชำใส่ในกระถางนี่ หนึ่งกระถางห้ากิ่งหกกิ่งจำได้บ่ถ้าผู้ใดติดตามแต่เริ่มต้นจะเห็นว่าอีหลาปักชำใส่กระถางแล้วก็ปลูกลงดินนะคะนี่ นี่พี่น้องจ๋านี่ ตอนนี้เพิ่นกำลังงาม กำลังงาม วิธีการปลูกก็ง่ายๆพี่น้องจ๋าเพียงแค่ตัดกิ่งมาก็เอามาเสียบ แล้วเพิ่นก็จะแตกออกแบบนี้เลย นี่ แตกแบบนี้เลยพี่น้องจ๋า ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจหรือว่าอยากได้เม็ดผักปังไปปลูกเด้อพันธุ์ของทางสวนอีหลารอสักก่อนพี่น้องจ๋าเพราะว่าตอนนี้ยังบ่พร้อมนะคะ ยังไม่มีนะคะ ตอนนี้เพิ่นกะเบิดรุ่นนะคะ นี่ สังเกตว่าอันเม็ดเพิ่นเบิดนี่ นี่ ร่วงเบิดเลยพี่น้องจ๋า เดี๋ยวกดใจกดติดตามไว้เดี๋ยวเวลาอัปเดตให้เบิ่งนะคะ